น้องพีกับพี่ธีร์ได้ไปเจอนางเอกสาวครั้งแรกค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากับล่าสุดนี้ครอบครัวของบีมกวีและสาวออย ลูกดาราน่ารักจริงๆแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่พีและพี่ธีร์นั่นเองค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เรียกได้ว่าคู่ฝาแฝดพี่น้องแฟนคลับนั้นมีโอกาสได้ไปเจอ สาวคนที่เรียกได้ว่าเป็นที่รักที่ชื่นชอบของคนไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ เผยโมเมนต์พ่อบีมเผยว่าลูกชายทั้งสองคนได้มาเจอคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ น้องแฝดได้เล่นกับพี่อ้ำสนุกสนานมาก มีโมเมนต์เขินกันหนักมากค่ะ ฮือฮาสุดๆก็เป็นช่วงนาทีที่น้องพี ตอนที่เขินพี่อ้ำอยู่ก็วิ่งลุกจากที่นอนเขินอยู่ แล้วก็หอมแก้มพี่อ้ำอย่างไวทำเอาทุกคนฮาหนักมากกับโมเมนต์นี้ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ